และนี่คือบอสอันทรงเกียรติของเรา และเราเป็นลูกน้องของเจ้าพ่อใหญ่มาเฟีย และเราในวันนี้จะมาแสดงให้เห็นว่าเรานั้นคู่ควร คู่ควรกับการเป็นบอสมากกว่าเขาสักแค่ไหนด้วยความที่บอสของเรานั้นแก่งำเหงือก ผมจะมาแทนที่เขาในวันนี้ โดยการสังหารเขาให้ได้นั่นเอง แต่เราต้องทำอย่าง เปล่าครับบอสไม่มีอะไรครับ แต่เราต้องทำอย่างแนบเนียน มีดของเราจะต้องปักไปกลางหลังของบอสให้ บอสครับอย่าหันมาบ่อย เอาล่ะ เอ้ย ถ้าบอสนั้นเริ่มมีส่งสายตามาเราต้องเก็บมีดทันที แต่ว่าครั้งนี้แหละบอสไม่ทันตั้งตัวแน่ โจ้เรียบร้อย ในที่สุดผมก็กลายเป็นบอสได้ในสำเร็จ เฮ้ยไอหมอนี่อยู่ๆมันก็ขึ้นมาเป็นบอส อะไรอะไรเฮ้ยทำไรจับตัวมันไป มันพยายามจะฆ่าฉันที่เป็นบอสใหญ่ของมาเฟีย นี่เข้าคุกไปเลยไอ้พวกนี้มันจะมาหักหลังฉันนี่มันแย่จริงๆ แต่รู้สึกเสียวสันหลังแปลกๆเหมือนมีใครตามมา เอ้ยอืมไอ้หมอนี่มันฆ่าบอสเก่าของเรา เราจะอะอะไรอะไรได้ยินเสียงอะไรเอาปืนมาชี้ฉัน เกน่ะฆ่าฉันไม่ได้เข้าคุกไปอีกคนเฮ้ยแย่จริง โอ้ย โอ้มีแม่สาวสวยมายืนอยู่ข้างๆ อะไรครับ อะไรครับ โอ้โหสุดยอดไปเลยสาวสวยจะแตะจะแตะผมมีอะไรครับ มีอะไรอย่ามาแตะลายไปเลย สาวสวยผมก็ไม่เว้นนะครับ ไปนู่นโอ้ยการเป็นบอสนี่มันเหนื่อยจริงๆโอ้ยไหนบอยเอาน้ำมาดื่ม อะไรบอย อย่าลืมน้ำนะบอย บอยทำอะไรบอย เจ้าขวดมาทุบหัวฉันเนี่ยโอ้โถ การเป็นบอสมาเฟียเนี่ยฉันรู้ว่าต้องผ่านอะไรมาเข้าคุกไปเลยบอย นี่เรียบร้อย <laughs> ทำไมมีแต่คนมาปองร้ายไอ้หมอนี่จะคิดดีสักคนได้ยังเนี่ย อะไรอะไรเฮ้ย ฉันรู้ไตพวกแกหมด พวกแกจะทำอะไรฉัน ฉันรู้หมด เพราะสิ่งที่พวกแกทำนั้นฉันเคยทำมาหมดแล้ว เฮ้ยเล่น เอ้า โดนชนหน้าทิ่มเลย เอาเพ <laughs> เดี๋ยวอะไรอ่ะ โดนขบวนพาเหรดต้องมาเริ่มใหม่ โอเค เริ่มใหม่ก็ได้ เอ้ยบอสอย่าเพิ่งครับบอส <laughs> ไม่มีอะไรครับบอส ผมแค่เดินเอ่อดูความเรียบร้อยนะบอส แล้วก็ลาก่อนบอส นี่ไงเรียบร้อย <laughs> เปลี่ยนตัวแล้วใส่กางเกงแบบลายจุด นี่เราปลอมเป็นบอสเรียบร้อยแล้ว เอ้า โดนบอสสิง <laughs> เอ้า เราเปลี่ยนกลายเป็นโดนบอสสิงกลายเป็นแบบนี้ ไอ้นี่อะไร แล้วเรากลายเป็นบอสคนเก่าไปแล้วเหรอ สรุปที่เราที่เราชิงอำนาจมาเมื่อกี้คือไม่เป็นผลนะครับ ถูกบอสสิงอยู่ดี what the fuck ไม่รู้ลองเล่นต่อไปไอ้คนนี้มันจะมันจะแตะไหล่ แตะไหล่เราหรือทำอะไร ไม่รู้ไปก่อนเลย โดนขังซะ โอเค โยนมันเข้าคุกไปให้หมด เฮ้ยไอ้พวกนี้นี่มันไม่รู้กาลเทศะ ไม่รู้ใครใหญ่ใครเล็ก ฉันเนี่ยโคตรใหญ่ แม่สาว แม่สาว อืมโน่นโน่นโน่น ไม่ควรไม่ควร ไปเลยเข้าไปในคุก <laughs> โครงกระดูกไอ้พวกนั้นคือมันกลายเป็นกระดูกแล้วถูกขังลืมไปแล้ว เฮ้ยไปเป่าไกลๆส่งเต็งดิพวกมึงอะ <laughs> ไม่โดนแล้วไม่โดนอีกแล้ว ไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่อันตรายดาบมันยาวดาบมัน ยังมันยังมันยังก่อน ยังโอ้ยเฮ้ยจับยากจริงๆเลยหมอนี่ฉันรู้ว่ามันจะฆ่าฉันแต่ว่าไตมันยังไม่โผล่นี่ไงเรียบร้อยไอ้หนุ่มซูชิไปเลย เรียบร้อย <laughs> มีสามโครงกระดูกและต่อไปเองก็เป็นโครงกระดูกลายที่สี่แน่นอน ไอ้หมอนี่ ชื่อว่าวิลเลียม มันเคยเป็นมือขวาของฉันแต่ตอนนี้แกหักหลังฉันนะวิลเลียม แกไม่ควรมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ไปนู่นเลยเข้าคุก <laughs> มีสี่กะโหลกและไอ้วิลเลียมเนี่ยเป็นเบอร์ห้าคนที่ฉันไว้ใจ ดันตายไปซะหมดก็เลยเอาจอร์จมาจอร์จแกจะทำอะไรจอร์จ นี่คือจอร์จเป็นหลานชายของฉันเองแต่จอร์จจะทำอะไรจอร์จ แกเป็นหลานชายของฉัน ยังกล้าหักหลังฉันอีกอย่างนั้นเหรอไปอยู่ในคุกกับไอ้วิลเลียมเลยจอร์จ เฮ้ยแม้กระทั่งอดีตมือขวาหรือหลานชายของฉันก็ทำอะไรไม่ได้สวัสดีเจสสิก้าเธอเป็นสาวสวยสะบึมที่สุดที่ฉันเคยเจอมาแต่เธอนั้นก็หักหลังฉันเช่นกันทำไมมีแต่พวกแบบนี้วะเนี่ย ชีวิตโคตรบ้าบอเฮ้ย การเป็นบอสมาเฟียนี่มันช่างตำรวจตำรวจอะไรตำรวจอย่าตำรวจ ตำรวจตำรวจไม่เอาไม่เอานะไม่เอานะตำรวจ ตำรวจตำรวจโอ้โห ตำรวจจับเข้าคุกไปเลยเดี๋ยวเราต้องโดนตำรวจจับเข้าคุกไม่ใช่เหรอวะแต่ตำรวจแม่งโดนจับเข้าคุกแทนคุณตำรวจคุณคิดว่าผมไม่รู้เหรอว่ากลิ่นกุญแจมือเป็นยังไงผมใช้ชีวิตมาอย่างยาวนานในเส้นทางแห่งนี้ ผมรู้หมดว่ากลิ่นกุญแจมือเป็นยังไงเพราะผมเข้าคุกมาเป็นสิบรอบแล้วผมจะไม่มีวันเข้าไปอีก เหลือแต่แกแล้วสินะเจ้าเด็กจบใหม่ ถ้าแกทำงานให้ฉัน ฉันยังพูดไม่จบเลยแกหักหลังฉันถ้าแกทำงานให้ฉันแกจะเป็นตำรวจที่ดี ในตอนสุดท้ายแต่สุดท้ายแกก็หักหลังฉันอยู่ดี เฮ้ยอ่ะนั่นนั่นนั่น เฮ้ยโคมไฟจะร่วงเฮ้ย <laughs> คลิกที่โคมไฟได้นะครับเมื่อกี้เดี๋ยวและไบรอัน ทำไมแกกลับมาได้ยังไงไบรอันแกตายไปแล้วไม่ใช่เหรอฮะ มัน return มาได้ยังไงชื่อไบรอันปะวะลืมละ แกไบรอันมือขวาอดีตมือขวาของฉัน แกตายไปแล้วไม่ใช่เหรอแกกลับมาได้ยังไงกันโอเคตอนนี้เราใกล้ถึงเส้นทางแห่งความฝันแล้ว เพียงนิดเดียวเท่านั้น และเส้นทางนี้ ประตูแห่งบอสใหญ่ในวงการมาเฟีย โอ้ยเอาหัวใจวายตาย หัวใจวายตายโอ้เกมนี้คือเราต้องเล่นเพื่อหาฉากจบเหรอเนี่ยไม่ใช่เล่นเพื่อรอดเหรอน่าจะเป็นการเล่นเก็บฉากจบนะอันนี้โอเคมาอันนี้ถ้าเราให้ให้บอสจับได้มันจะนับว่าเป็นฉากจบไหม อ่าบอสอ่าบอสจับได้ แล้วไงต่อ <laughs> แล้วโดนโดนจับเข้าคุกไปแล้ว จบเลยไหม อ๋อแล้วเราก็มาใหม่อีกรอบนึง ไม่รู้ทิมเลย <laughs> เรามีหลายคนนะเรา duplicate ตัวเองได้ อันนี้ เอ้ย เราให้โคมไฟทับหัวเรา นี่ เอาอันนี้เราให้วิลเลียมยิงเรานะ อันนี้ เราจะไม่หันไปดูนะ นี่ตาย ไอ้แล้วเปลี่ยนคน แล้วเราเปลี่ยนคน What the hell เปลี่ยนไปเรื่อยๆ อ๋อแล้วเราก็ต้องมาฆ่าคืนใหม่ นี่จิ้มเลย โอเค เราจะเก็บไปเรื่อยๆนะ เราจะให้คนฆ่าเราไปเรื่อยนะ ถ้ามันคนไม่ซ้ำนี่ไอ้คนนี้ไอ้หนุ่มซูชิ มันจะมาฆ่าเราเพื่อกลายเป็นบอสใหญ่ เราจะปล่อยให้มันเป็นบอสใหญ่ เออ นี่ <laughs> นี่เราปลดล็อกรัวๆเลยครับ มาง้าง ไม่เอะใจแม้แต่น้อย เรียบร้อยโดน ต่อไปเป็นใคร อันนี้เคยเห็นแล้วไปเลย ไม่ดูไปเลยไปนู่น นี่คนนี้ก็ไม่เคย เอา ตัวรูปปั้นกากอยตกใส่หัวเมื่อกี้ หัวแตก เอ้าไม่เห็นปลดล็อกอะไรเลยเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อผมกดคำใบ้มาเมื่อกี้ คำใบ้คือหญิงสาว อ๋อคือถ้าโดนหญิงสาวคนนี้จะได้ปลดล็อก โอเค เราจะต้องเก็บฉากจบให้ได้นะครับเกมนี้ เยี่ยม เฮ้ยคนนี้หรือเปล่า แม่สาวคนนี้อ่ะเราลองลองปล่อยให้เจ๊เขาฆ่าเราดูแล้วกัน เจ๊จะทำอะไร โอ้ย โอ้ยโหได้จุ๊บมั่วมาแล้วไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่ไม่ใช่นะไอ้หมอนี่ทำให้ quest เราผ่านไม่ได้นะเพราะเราลองแล้ว คนต่อไปคนนี้อ่ะคนนี้ยังไม่เคยฆ่าเราเราลองปล่อยให้คนนี้ฆ่าเราดู อ้าว อ๋อสกิดไหลเป็นลูกน้องผู้ภักดี อ๋อคนนี้คือสมแล้วของคือหลายของเราอย่างที่บอกนะครับจอร์จ จริงๆแล้วจอร์จคือผู้หวังดีและคนนี้เป็นเพื่อนสนิทของผมเองชื่อว่าเจสัน เจสัน นายจะทำอะไรเจสันอ๋อ อืมเยี่ยมเลยเจสันยินดีที่ได้ทำธุรกิจด้วยนะเจสันโอ้ยจริงๆแล้วคนรอบตัวเราก็มีคนดีเยอะแยะนี่นะเราจะระแวงทุกคนไปทั่วไม่ได้ ไอคนนี้ไอ้บอย ไอ้บอยน่าจะทุบหัวเราแน่เลยว่ะ เอาบอย อ๋อน้ำยาพิษบอยโอ้ยกูแดกเออแตก เรียบร้อยโดนบ่อยโดไปแล้วนะครับบ่อยเอายาพิษให้เรากินแต่เรา comeback ไง กลับมา เอ้ยมันแอบมันแอบเห็นหรือเปล่าไม่มีอะไรครับคุณบอสคุณบอสบ่อย บอสบ่อยเป็นบ่อยก็เป็นบ่อยไปฉันน่ะคือบอสเจ้าบ้าเฮ้ยนี่ไงคนนี้ คนนี้ใน quest ครับทุกคนใช่ไหมในฉากจบเราจะปล่อยให้เจ๊สกิดไหล่เรา เฮ้ยเป็นแม่มด โอ้ยถูกเสกให้เป็นหมาชิวาว่าไปแล้วนี่ครับใช่ไหมมีอีกกี่ฉากเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าฉากเลยนะเราได้มาเพิ่งสามเองอ่ะอ่ะไม่รู้ไปต่อไปโอเคเราชิงอำนาจมาเหมือนเดิมมาเลยตำรวจเราลองโดนตำรวจจับไหมอ่ะลองโดนตำรวจจับดูแล้วกัน โดนจับแล้ว ปลดล็อกแล้ว โอ้ my god อะไรวะเนี่ยคำใบ้แต่ละอันทำไมมันมันเยอะจังอ่ะไม่รู้ไปลองดูครั้งนี้เราลองไปให้สุดสายเลยแล้วกันนะโอเคเอ้ยคนนี้ถ้าเราถ้าเราเลี้ยงคนนี้ไปจนสุดเลยได้ปะ เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงคนนี้ไปให้สุดเลยอะแบบเราไม่เปลี่ยนคนอะนี่เราคนนี้ไปด้วยไปยันจนสุดทางเลยครับ <laughs> มันมันมันจะนับไหมอ่ะไม่รู้ลองดูแล้วกัน เอาโถเอ้ย โทษที <laughs> กดไม่ทันจังหวะโดนจับขังเลยโอ้โหคนนี้เป็นคนดีนะเนี่ยอ่ะงั้นเราเอาไอ้หมอนี่แหละกลับกลับไปกับเราด้วย เอ้ย เราแก่แล้วครับทุกคน เดินมาเรื่อยๆเราแก่แล้วคือสุดท้ายเราก็ตายเอาไอ้ประตูนั้นคือประตูแห่งความตายเหรอ ทุกคนเราแก่จัดแล้วอะสรุปคือ ผมนึกว่าครั้งที่แล้วที่เราตายเพราะว่าเราแก่ แต่นี่คือเรา อยู่ในร่างหนุ่มแล้วแท้ๆแต่เราก็เริ่มแก่ขึ้นเรื่อยๆแต่เพื่อนเราแม่งไม่แก่เลยอยู่ได้ยังไงวะโอเคเราถึงประตูแล้วแล้วเรามีเพื่อนเรามาด้วยที่ประตู เรียบร้อยหัวใจวายตายอยู่ดีเราลองดูอ่ะลองผมลองนั่งดูคลิปเพื่อให้มันปลดล็อกคำใบ้แล้วกันได้แล้วครับคำใบ้คำใบ้อันนี้คือภรรยาอ๋อเราแค่ไม่จับภรรยาแล้วก็ไม่จับหลานชายเราเข้าคุกแต่เราฆ่าคนนี้แล้วก็ไปถึงประตู อ่ะลองดูแล้วกันว่าเป็นอย่างที่เราเข้าใจหรือเปล่านะอ่ะลุยเราแค่จิ้มบอสเราก่อนเลย นี่ไงโอ้โหเดินมาครึ่งทางเพิ่งเจอคนใน quest เนี่ยเพื่อนเรา โอเคเราต้องเอาเพื่อนเราเข้าคุกไปก่อน เพราะว่า quest บอกให้ฆ่าเพื่อนนะ ไปเลย อันนี้เราจะต้องปล่อยปล่อยจอร์จไปนะ นี่เราจะไม่ฆ่าจอร์จ เยี่ยมมากจอร์จ ต่อไปก็เหลือแค่ภรรยาเราแล้วเราก็ต้องรอดไปให้ถึงประตูนรกให้ได้เพื่อที่จะสำเร็จนะนี่ไงภรรยาเรามาแล้ว โอ้โหเยี่ยมมากเรียบร้อยเท่านี้เราก็เหลือแค่ต้องรอดไปให้ได้เท่านั้นเองแล้วมันจะเป็นยังไงเราจะได้ quest หรือยัง เฮ้ยแต่เราไม่แก่ลงเลยนี่ อ๋อเราเข้าประตูนรกได้แล้วครับเราไม่แก่เลย นี่โอ้เยี่ยมได้จุดจบแบบค่อนข้างดีนะ เราได้ใช้ชีวิตนะครับอยู่กับภรรยาแล้วก็หลานชายของเราเองโหงั้นมันก็ยากอะเนี่ยจะจบยังไงหลายอย่างเต็มไปหมดเลยอะโอเคเอาเป็นว่าตอนนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเราได้มาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าฉากจบนะไอฉากจบสี่อันแรกเนี่ยง่ายอยู่แต่ไอฉากจบหลังนี่คือ โคตรยากเลยเราถ้าเราไม่ดูคำใบ้นี่เราไม่รู้นะเนี่ยว่าเราจะต้องจบยังไงอ่ะและส่วนเกมนี้นะครับชื่อว่า Murder Mafia นะครับถ้าใครอยากเล่นเหมือนในมือถือก็น่าจะมีให้โหลดนะใน Play Store นะโอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วเจอกัน